ถ้าเราเชื่อได้เกิน limit ถ้าเราเชื่อทุกศาสตร์โดยที่ไม่ได้แบบไปทำร้ายใครถามว่าวันนี้ครูค่ะไปเรียนดูดวงด้วยนะคะไปเรียนดูไพ่ยิปซีไปเรียนดูดวงวันเดือนปีเกิดถามว่าครูทำร้ายคุณไหมอ่ะครูเอาเงินคุณไปเรียนไหมน่ะหรือครูดูมาแล้วครูไปดูให้คุณหรือเปล่าล่ะไม่ ครูไม่ได้ทำเพื่ออะไรเลยแต่ครูอยากรู้มันจะได้ไม่มีเอ๊ะมีติ่งในใจไงวันนี้หลายคนไม่เชื่อพอไม่เชื่อก็นั่งเบ๊ะปากมองบนอยู่บ้าน คุณไม่เคยหาหลักฐานคุณไม่เคยหาความจริงเหมือนที่ครูหาเพราะคุณกับครูเกิดคนละธาตุกันคุณกับครูเชื่อคนละแบบกันถึงบอกว่าวันนี้สิ่งที่ครูทำครูไม่ได้ให้ใครเชื่อครูทั้งนั้นนะคะแต่ครูทำเพื่อชีวิตตัวเองค่ะเก็ตไหมคะ เก็ตไหมคะวันนี้ถ้าคุณจะเชื่อเรื่องหินคุณเชื่อเพื่อใครคุณเชื่อเพื่อคนอื่นไหม คุณเชื่อเพื่อตัวเองเถอะค่ะครูเรียน NLP ครูเชื่อเรื่อง NLP แบบ 100% แม้ว่าจะมีอะไรต่างๆมากมายในชีวิต ครูก็ยังคงเชื่ออย่าง 100% เพราะ NLP มันเปลี่ยนชีวิตครูเปลี่ยนยังไงครูรวยจาก NLP เหรอก็ไม่รู้สินะก็ใช้ NLP ดูดมาได้ทุกอย่างอะค่ะอยากได้ทีมงานทรงพลังก็ดูดเอาอยากได้ทีมงานต่างประเทศก็ดูดมา 200-300 กว่าคนอยากได้ทีมงาน60ประเทศทั่วโลกก็มาหลั่งไหลเข้ามาอยากได้ตัวแทนเก่งๆเฮงๆปังๆหลั่งไหลเข้ามาอยากได้เงินกี่ล้านก็หลั่งไหลเข้ามานี่ไม่ใช่เหรอคะที่เป็น NLP ครูไม่ได้มี5มือ10มือนะคะมี2มือเหมือนคุณเลยมีสมองมีแขนมีขาเหมือนคุณเลยค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูอะค่ะอาจจะเป็นคนที่คิดต่าง ถ้าเราจะทำอะไรอะค่ะเราเชื่อในความเป็นเราอะค่ะ เราจะไม่ฟังเสียงรอบข้างเลยค่ะว่าเฮ้ยมันไม่ดีหรอกทำทำไมไปดูดวงมึงบ้าแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็กูไม่ได้ทำเพื่อมึง เราต้องมี ความเป็นเราอะค่ะต้องเชื่อในความเป็นเราอะค่ะนี่เป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้หลายๆคนก็ได้เห็นไหมคะว่าการเปลี่ยนชื่อมีอิทธิพลหนักมากนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ชื่อเราแข็งแกร่งวันเดือนปีเกิดเราแข็งแกร่ง พลังงานของเบอร์โทรศัพท์จะ drop ไปเลยหรือแทบไม่เห็นผลเลยแต่ถ้าวันหนึ่งอะค่ะชื่อของคุณ drop พลังชื่ออ่อนพลังวันเดือนปีเกิดอ่อนนะคะพลังเบอร์มือถือจะทำงานแบบ มหัศจรรย์เมื่อเราเชื่อเรื่องนี้ครูจึงเอาเรื่องเหล่านี้ค่ะมาประกอบกันนะคะครูจึงเชื่อในเรื่องของศาสตร์ของชื่อศาสตร์ของตัวเลขศาสตร์ของเลขรถศาสตร์ของทะเบียนบ้าน ศาสตร์ของเลขบ้านคุณเห็นไหมคะบ้านของครูเลขที่108รถของครูนะคะ8899 333เบอร์โทรศัพท์ของครูบอสพี่อูหรือลูกๆของครูนะคะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ชื่อเปลี่ยนใหม่หมดในเมื่อเราอะค่ะมาสายนี้ถ้าจะให้เราเดินตามยถากรรมหรือกรรมที่กูเกิดมากูก็ไปตามกรรมจริงค่ะมนุษย์ต้องไปตามกรรมแต่ถ้ามันจะมีพลังงานอะไรบางอย่างมาเสริมชีวิตเรามันช่วยได้ค่ะ